สวัสดีครับคุณผู้ชมมาได้กับเกม Honkai Star Rail กันอีกแล้วครับผม ซึ่งบอกเลยนะครับว่า patch นี้ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆ คือก่อนที่ผมจะปิดเทอมเนี่ยผมก็ตัดสินใจว่าจะเล่นในเรื่องหลังปิดเทอมไปนะครับผมก็แบบ นะตอนแรกก็คิดว่าแบบน่าจะสักประมาณหกชั่วโมงไม่ก็เจ็ดชั่วโมงมันเรื่อง patch นี้นะครับผมไม่น่ายาวอะไรเนาะ ผมก็เลยนั่งเล่นเกมนี้ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับผมจนตอนนี้ <laughs> ห้าทุ่มแล้ว โอ้พระเจ้าช่วย คือมันมัน time skip จริงๆเว้ยคือแบบ เชี่ยนี่คือกูเดินทำข้ามเวลาเลยเหรอแบบอยู่ๆมันก็แบบจากจากเที่ยงกลายเป็นห้าทุ่มกูงงๆเหมือนกันเกนชินยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยวันเนี้ยคือกูยังไม่ได้เล่นเกนชินเลยด้วยซ้ำนะครับผมคือแบบโอ้พระเจ้า เป็นอยู่ๆก็โดน time skip แบบงงๆนะครับ ซึ่ง ก็ทำให้ผมรู้สึกอินกับตัวละครตัวหนึ่งมากเลยนะครับผมนั่นคือ Robin นะครับกับคือเป็นเรียกว่าเป็นพี่น้องที่แบบรักกันกลมเกลียวมากคือแบบพี่ชาย ยอม เรียกว่าไงอะยอมยอมแบบ เดินทางเรื่องเดินทางผิดเพื่อปกป้องน้องอะคือแบบอยากให้น้องได้แบบอยู่ดีดีกว่าเนี้ยคือแบบโอ้โห เป็นเป็นพี่น้องที่รักกันมากนะครับผมพี่ชายยอมทำทุกอย่างเพื่อน้องสาวอะคือแบบโอ้โห แบบเราก็ได้เห็นแบบว่าพี่เขารักน้องสักแค่ไหนนะครับผม แบบผมไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วคือแบบเรื่องมันดีมากเลยอะคือว่าแบบ ผมอินมากเพราะว่าผมรู้สึกเริ่มอินกับตัวละครตัวนี้มากเลยนะครับผมกับซันเดย์นะคือแบบถึงจะเป็นตัวละครที่ดู อ่านไม่ออกว่าเขาคิดอะไรคิดจะทำอะไรกันอยู่กันแน่แต่แต่เข้าใจคือความเป็นห่วงอะคือแบบโอนี่จังอะ you know คือแบบความเป็นพี่ชายนี่คือแบบแม่ง เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าพี่เวททำทุกอย่างเพื่อน้องสาวนะครับผมถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็น วายร้ายก็ตามทีนะครับคือแบบโอ้โหแม่ง อินอะคือเล่นแล้วแบบโอ้โหแม่งซันเดย์มึงทำขนาดนี้เลยเหรอวะแบบอืม แต่ก็ มีช็อตหนึ่งที่ผมตลกมากเลยนะครับผมนั่นก็คือ ทำไมคนเราต้องมีวันหยุดเพียง สองถึงสาม วันล่ะงั้นเราทำไมเราไม่ทำวันหยุดให้มันครบเจ็ดวันไปเลย โอ้โหไอ้เหี้ยช็อตไอ้ฉากไอ้ฉากนั้นคือกูโคตรขำมันคือแบบเหี้ยซันเดย์มึงแค่ไม่อยากทำงานไม่ใช่เหรอวะอย่างนั้นอะ <laughs> ไม่เป็นอะไรที่ฮามากนะครับผมก็เป็น moment น่าขำๆสักเล็กน้อยเนาะในวันนี้จะมาเปิดหา Robin กันนะครับผมซึ่งทีมที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับก็คือทีมโจมตีต่อเนื่องนะครับผมก็ บอกเลยว่าถ้าได้ Robin มาถ้าผมถ้าผมเปิดได้ Robin นะเว้ย ผมแน่นอนเปิด Robin ปุ๊บแลกคาร่าเลยก็มีคนบอกให้ผมแลกคาร่ามานะผมว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากในทีมโจมตีต่อเนื่องแต่ก็มีคนบอกอีก คนหนึ่งบอกว่าแลกคิเมโกะเธอเอาไปเล่นใน Pure Fiction ที่แม่ง มีมอนเยอะให้มาฆ่าเยอะก็แลกคิเมโกะจะคุ้มกว่าก็แบบ เอาจริงปะ ตอนเนี้ย ถ้าถามเรื่องความยากง่ายในการจัดทีมของสองตัวละครตัวนี้นะเว้ยคิเมโกะจัดง่ายมากคาร่าก็จัดง่ายคือจัดง่ายทั้งคู่แต่ คำว่าอยากจะปั้นไหมอ่ะไม่รู้สิ คือตอนนี้ผมยังไม่มี feeling เลยว่าจะจะแลกจะแลกมาเลยดีไหมตอนนี้คือผมไม่มี feeling เลยนะเว้ยคือแบบเราดูก่อนแล้วกันว่าตัวละครผมมันอำนวยความสะดวกให้ตัวละครพวกนี้มันฉายแสงหรือเปล่า ก็รอรอไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยแลกเดี๋ยวค่อยตัดสินใจแลกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวในวันนี้เราจะเปิดหา Robin กันนะครับสาม multi เนาะและเราก็มาเปิดตู้ถาวรกันก่อนแล้วกันหนึ่ง multi เนาะอ่ะไป โอ้โหโอเคมา ลุ้นกัน ลุ้นกัน ลุ้นกันเลย ทอง ตัวอะไร อ่ะฟังนะ ก่อนอื่นเลย ขอขอพูดก่อนเลย ถ้าได้ฮิเมโกะผมแลกคาร่าถ้าได้คาร่าผมแลกฮิเมโกะ ไม่มีอะไรเป็นมากกว่านี้นะครับผมคือขอใครก็ได้ในสองตัวเนี่ยขอคาร่าไม่ก็ฮิเมโกะใครก็ได้นะครับผม
Oh shit. Here we go again.
กูตกใจกูเห็นล่าสังหารกูเห็นเลยแบบหน้าหยันชิงกูขึ้นมาทันที แต่ไลท์โคนเหรอ ดีเปล่าวะอันนี้ไม่รู้นะ สลีปไลเดทผมไม่รู้เลยว่า
何？
What What โอ้โหโคตร คือ กูก็อยากจะดีใจอยากจะแดอยากจะแสดงอารมณ์ออกมาแบบเต็มที่เลยแต่คือแบบกูเหนื่อยมากคือกูนั่งเล่นตั้งแต่เที่ยงถึงห้าทุ่มคือกูเหนื่อยเข้าใจป่ะและกูไม่มี แบบคือกูเล่นมาจนกูจนแบบมันสุดพลังชีวิตหมดแล้วอะคือไม่รู้จะ reaction ยังไงดีกับเหตุการณ์เนี้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเว้ยที่กูได้สองทองใน multi เดียวอะ นี่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเว้ยแล้วทำไมมันถึงไม่เป็นคาร่ากับฮิเมโกะวะเกมกูถามจริง และอันนี้เก่งไหมเนี่ยไม่รู้เก่งไหม ทำ damage critical เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เมื่อโจมตีปกติหรือ skill ต่อสู้ผสมใส่ ไม่เกิด critical อัตรา critical ของตัวละครจะเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เวลาหนึ่ง turn เอฟเฟกต์นี้จะสามารถปล่อยได้หนึ่งครั้งในทุกๆสาม turn ไม่ไม่เอามาไม่ไม่ดีนี่ เอ้ยหรือดีหรือดีวะ ก็ดีนะใครที่เล่นล่าสังหารนี่คือเอ้ยไร้ไร้คนมันก็ดูใช้ง่ายนะ ถ้าทำอัตรา critical เยอะๆอ่ะอันนี้ก็จะบวก dam crit ไปเลยสามสิบ พูดง่ายๆก็อย่างนั้นแหละแต่แบบ อาจจะไม่รู้ดิ ดีไม่ดีไม่รู้แต่ที่ผมอยากรู้ก็คือใบลู่ แบบ แบบเลย ใบลู่ ทำอะไรได้ครับอีดิลอน หนึ่งเนี่ย เมื่อตัวละครตอนตึงชีวิตสิ้นสุดลงหาก เอช พี ในปัจจุบันของเป้าหมายฝ่ายเราเท่ากับ เอช พี สูงสุดของตนจะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มเติมแก่เป้าหมายแปดหน่วยอ๋อ ก็คือถ้าฝ่ายรู้ทำการฮิวเพื่อน
ジミ王族の命は
และเพื่อนคนนั้นน่ะเลือดเต็ม
まるで夢のようじゃ。
ก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังงานให้เพื่อนคนนั้นแทนเป็นแปดหน่วยโอเคก็ก็ก็ดูก็ดูดีขึ้นเยอะนะก็ก็ก็ดูดีโอเค อามาตู้รถไปกันดีกว่านะครับผม อ่าอยากเปิดโทปาร์ตว่ะจริงๆคือในใจนะอยากเปิดโทปาร์ตเลยแต่คือคนมันอินกับเรื่องตัวละครไปแล้วไงคือผมอินไปกับ Robin กับซันเดย์สองพี่น้องคู่นี้ไปแล้วไงคือผมก็เลยจะก็เลยอยากจะมาเปิดหาไงตอนแรกจะเปิดโทปาร์ตนะเว้ยแต่แบบโดน Robin ตกไปแล้ววันนี้ในเรื่องอ่ะคือแบบเป็นพี่น้องที่รักกันดีมากรักกันงุมเกลียวเกินอ่ะคือแบบ มันมันดีนะครับผมอ่ะประวัติดูประวัติหน่อยละกัน โอเคมา เอ่อผมไม่น่ามีโลเยอะป่ะถ้าจำไม่ผิดผมเปิดใครไปล่าสุด ผมเปิดอาคารอนไปใช่ ผมเปิดหาอาคารอนไปไม่นานมานี้นี่ไง ก็สามสองโลมันไม่เยอะหรอกนะครับผมก็เปิดเปิดไปเลยละกันนะมอติแรกเนาะ เอาจริงอยากเก็บเพชรไปเปิดไฟฟ้าด้วยไงคือคือแฟนแฟนแฟนผมเท่เฮนชินได้โคตรเท่ อยากได้อย่างเหมือนกันไฟฟ้าแต่โดน Robin ตกแล้วก็อยากอยากเปิดหา Robin ด้วยเนาะ สี่ดาว ขอบคุณครับเฉวยอี้ผมยังไม่เคยมีเฉวยอูได้หันยามาด้วยโอเคมากันทั้งพี่มากันทั้งน้องนะฮะ เยี่ยมยอดจริงๆ แต่วันนี้ดวงดีแล้วนะครับผมได้สองทองในตู้ถาวรเนาะคือกูก็อื้อเหมือนกันว่ากูได้สองทองจริงเหรอวะแม่งอยู่ๆก็จะดวงดีนะครับผมอ่ะไปกันต่อเนาะ ไม่ไม่มีทองเนาะเออ กูนึกว่าทองเมื่อกี้ไม่ใช่เนาะ คนรู้สึกอิ่มเลยกับเกมการเล่นในเรื่องเกมนี้คือแบบ ช่วยอี้นะครับเยี่ยมยอด ยอดเยี่ยมสิ โอเคหันยาโอ้โหเฉวยอี้เอาว้าเอาว้าสองตัวว้า แต่คลิปนี้ผม happy แล้วนะครับผมเนื่องจากว่าได้สองทองตู้ถาวรเนาะ โอเคถือว่าเป็นการเปิดเก็บรอไปนะครับผม ซึ่งเป้าหมายหลังจากนี้นะครับคือการเปิดหาไฟเออร์ไฟเว้ยรอ patch หน้ามาแล้วเราจะมาเปิดหาไฟเออร์ไฟกันผมบอกไว้แล้วตรงนี้นะว่าผมจะเปิดหาแน่นอนนะครับผม เพราะของมันต้องมีหันยาขอบคุณมาก เฮ้ยวันนี้ดวงดีว่ะ เออดีจริง โอเค ก็ happy ผม happy ทุกอย่าง happy everyone happy นะครับผม แหม <sighs> ดีจัง รู้สึกวันนี้ดวงดี แบบดวงดีโคตรๆเลยวันนี้นะครับ อีดิลอน หันยา อีห้า
ぼんやりとした予兆の中で、一つの星が私を照らした。
ถ้าหันยา อีหกอะ damage ดำเพิ่ม damage ของพรสวรรค์เพิ่มขึ้นอีกสิบ โอ้ก็คือเพิ่ม buff เพื่อนแรงขึ้นอีกสิบ ซูเชิง
見てて、私はいつか講談に名を残すから。
โอเค ซูเชิงอี หก และเฉวยอีก็ อี สอง นะครับ
獣王のもとに魂を拘束されている半眼は
โอ้โห แม่
命を受け、寛容して任務を遂行します。
อยากปั้มมาเล่นอยู่นะ แต่แบบ ผมตอนนี้ผมกำลังทำเวลอยู่อะดิ
常納心は成功と言えるでしょう。
อืม เนี่ย เวลผมกำลังทำ test อยู่นะครับผม ส่วนแฟกก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาเพิ่มให้ แล้วก็ light cone ก็ใช้ของตัวเองไปเนาะ แต่ light cone ประจำตัวของหยางชิงนี่ก็แบบ อืม ไม่รู้ดิ light cone หยางชิงอะมาใช้รับสังหารไง ก็แบบอ่าเบดดี้ก็เป็นทำลายล้างใช่ไหมทำลายล้างใช่ รับสังหารผมมีใครบ้างเซอร์เวลเซอร์เวลปัญญาไม่เกี่ยว เอ่อ มีเซเล่อะเซเล่เป็นรับสังหารเว้ย แต่ผมว่าว่านั่นดิไม่รู้ดิ คิดเห็นยังไงบอกผมนั่นแล้วกันนะครับผมว่า light cone ของไอหยานชิงมันมันเก่งไหมผมไม่รู้เหมือนกันแต่อ่านอ่านเท่าที่อ่านก็แบบดูดีอยู่นะ อืมเท่าที่อ่านก็ดูดีอยู่แหละ อาจจะเปลี่ยนให้เซเล่ก็จะได้ดำดำคีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่ต้องไปทำแต่เซเล่ผมทำ speed ร้อยหกเอ็ดดิ คือเซเล่ผมแบบแฟกแฟกแฟกสวยมากบอกเลย up speed เป็นร้อยหกสิบเอ็ดอะแล้วแบบมันได้มันได้มันได้เนี่ยเนี่ยได้สองเซตคือร้อยหกสิบมันบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มแล้วแบบ เนี่ยอย่าโชว์เลย คือ flag เซเล่ผมโคตรสวยอะเนี่ยดูดิเร็วคีทำลายล้าง แบบเป็น flag ที่สวยมากอะบอกเลย เนี่ยเร็วอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็มีความเร็วตั้งเจ็ดนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกัน เร็วอีกโจมตีทำลายล้าง โอ้โห perfect มากอะ flag เนี่ยและอัตราคีทำลายล้างก็ดูแบบดีมาก flag เซเล่ผมมองว่าโคของเทพอะควอนตัมเร็วอัตราคีโจมตีเปอร์เซ็นต์โอ้โห flag เซเล่คือกูสุดมากนะครับ damage คีอันนี้ก็ถ้าถ้าหาอันใหม่ได้ก็จะมาหาหานะครับผมเอออันนี้ถ้าหาอันใหม่ได้ก็ก็หาใหม่ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอันที่ถูกใจไงก็จะใส่ไปก่อน ประมาณนี้แล้วกันนะครับในการเปิดหา Robin ในคลิปนี้นะครับผมส่วนแน่นอน patch หน้าเราเจอกันกับตู้ไฟฟ้านะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็มาสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ